สวัสดีค่ะวันนี้ข้าวหอมจะมาพาดูดูบ้านน่าอยู่นะคะ
อืม
ได้เลย
อันนี้ที่จอดรถใช่ไหมคะ
อันนี้ที่จอดรถค่ะ
ไอ้รถใคร
อันนี้ถูค่ะ
อ่าอันนี้นะคะ
อันนี้รถจ้าค่ะ
อ่า อันนี้เป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็ ตรงไหนอีก อ่าที่เข้าบ้านนะคะ นี้ อ่ะเดินค่อยๆเดินลูก
ครัวของข้าวหอมนะคะ
อ่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ่ะ เข้าหัววันนี้ ปู่ทำอะไรให้ทานลูกต้มจืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ชี้ที่หม้อไหนหม้ออยู่ไหนหม้อหม้อเนี่ยเออหม้อต้มจืดนะคะไว้ทำกับข้าวให้ใครกิน
ให้ข้าวหอมกินค่ะ
เอออ่ะไปทำอาหารเสร็จแล้วไปวางที่ไหนลูก
ไปวางโต๊ะอาหารค่ะ
อ่าโต๊ะอาหารเอาไว้ทานนะ ป่าอันนี้ปู่ทำอะไรนะเนี่ย ปู่ทำอะไรนะ
กูซ่อมนาฬิกา
ไปอ่ะไปทีนี้พาไปลูกพาไป ไปไปไหนเอ่ยทีนี้ โต๊ะนั่งดูทีวีใช่ไหมคะ อ่ะไปทีนี้ไปที่ไหนต่อคะลูก
อันนี้ห้องห้องน้ำส่วนตัวของข้าวหอมนะคะ
อ่ะห้องน้ำส่วนตัวก็จะมีที่แปรงฟันของข้าวหอมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
ตรงไหน ที่แปรงฟัน อืมแล้วก็ที่อาบน้ำไปตรงไหนคะที่อาบน้ำอยู่ข้างใน อ่ะเดินเข้าไปลูก ที่อาบน้ำของข้าวหอมนะคะ อ่ะออกมา ปิดประตูด้วยลูกปิดประตู
เมื่อกี้หนูไม่ได้ปิดประตูเลยอ่ะ
ปิดไฟปิดประตูนะคะ
อันนี้ห้องห้องน้ำส่วนตัวของ คุณย่ากับคุณปู่นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องนอนของข้าวหอมกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ข้าวหอมมีเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืมเออเสื้อผ้าเตียงนอน อ่าอันนี้เตียงเตียงนอนแล้วข้างล่างเป็นที่นอนที่เล่นของเล่นใช่ไหมลูก อันนี้เขาเล่นนั่งเล่นของเล่น
เอาเล่นนี่ไง
อืม ไหนทีวีดูการ์ตูนตรงไหนลูก ไปดูการ์ตูนในห้องนอนใช่ไหมคะ
นี้
อ่ะโอเค
เดี๋ยวข้าวหอมจะไปพาพาไปดูห้อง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 พักนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ
เดินดีๆลูก อย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง เดินไปลูกเดินไป อ่ะ ไปอ่ะพี่ข้าวหอมนั่งไหว้พระกราบพระก่อนลูกมากราบพระกันนะคะพี่หอมบอกสิลูก
ประกาศพระกันนะคะ
อากราบสวยๆลูกหนึ่ง สอง สามไป
อันนี้ห้องแก่ข้าวหอมเอาไว้เรียนหนังสือค่ะ
ไป เปิดประตูเข้าไปดูค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวเปิดไปดูให้ถูก อยู่นี่ก็คือบ้านท่านน่าน่าอยู่ของข้าวหอมค่ะ
อ่าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ